ก็บล็อกไม่ให้คนเอาเงินในกระเป๋าเนี่ยไปซื้อทอง ซึ่งเก็บเฉยๆ
ค่ะ
ไม่ได้ circulation ในตลาด ผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็นความฉลาดของนโยบายของจีน แล้วเขาเอาเงินในส่วนนั้นเนี่ยเข้ามาใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมีเงินเหลือในการ consider เรื่องอื่น ในการไปซื้อสินค้าไฮเทคในการไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจจีนก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
มีเงินเหลือเที่ยวก็ได้ประโยชน์ ดีกว่าเก็บ store เฉยๆไว้แบบนั้นนะครับ ถามว่าบางคนบอก bubble ไม่ bubble บางคนยังหรอกยังมันมีเหตุผลนะมีปัจจัยพื้นฐานนะก็จริง แต่ถ้าเกิดเราตัดทุกอย่างออกมองเฉพาะราคาเนี่ยที่มัน spike แล้วมีความชันขนาดนี้ มันเป็นอาการ bubble ถ้าคุณจะมองราคาทองที่เป็นจริงจริงๆเนี่ยกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยแน่นอนคนลงทุนเนี่ยอยากซื้อราคาถูกที่สุด ก็จะถามคำถามว่าตกลงมันจะไปได้ไกลขนาดไหน ผมก็จะอยากให้บทเรียนว่าตอนนี้มัน uptrend อยู่ มันไม่ได้บอกว่าเป็น downtrend เพราะฉะนั้นการ uptrend เนี่ย buy on dip แน่นอนในแง่ strategy ขึ้นอยู่กับ buy on dip ตรงนี้คุณจะ
อืม
buy on dip ได้แค่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็สัดส่วนอย่างไร เมื่อ dip มาแล้วถึง 4,000 เหรียญ1ไม้ไปก่อน นะครับ
ค่ะ
ทุกๆ 100 เหรียญในระยะสั้นๆ ผมว่าคุณตัดสินใจได้เลยณตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ประเด็นคือคุณต้องหาฐานที่ดีที่สุด ฐานแรกคือ 4,000 เหรียญระดับ
ค่ะ
1,000 เหรียญเนี่ย 4,000 ตอบโจทย์แล้วมาลงมาประมาณ
ค่ะ
400-500 เหรียญแล้วนะครับ
ค่ะ
ฐานต่อไปที่คุณต้อง consider จริงๆเนี่ยก็คือ 3,500 เหรียญนะครับ
Follow the money.
จีนนะคะเป็นชาติที่บริโภคทองคำมากที่สุดในโลกนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้มีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ที่มีผลกระทบเชิงลบกับตลาดทองคำหรือเปล่าจีนมีการยกเว้นภาษีมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เขายกเลิกการที่จะยกเว้นตัว VAT 7% แล้วนะคะในช่วงต้นสัปดาห์ที่ประกาศข่าวเราก็เห็นทองเช็คอยู่ในตลาดด้วยเหมือนกันนะคะปัจจุบันนี้ ยังมีผลลบกับตลาดหรือเปล่าแล้วคุณบุญเลิศมอง action นี้ของทางการจีนยังไงบ้างคะ
ทันทีที่เรารับรู้เรื่องตลาดตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าทอง ตกมาใกล้ๆ 1% แสดงว่าด้วยนโยบายครับตลาดจะ response ในทางลบแน่นอน หมายถึงว่า แน่นอนคือฝั่ง demand เนี่ยจะโดนบล็อกด้วย value ของ VAT
ค่ะ
ภาษีที่เขาเก็บขึ้น 13% หมายความว่าถ้าเกิดซื้อวันนี้ กว่าจะชนะ ตัว VAT ได้เนี่ยในแง่ของกำไรเนี่ยก็ต้องชนะถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปได้แต่ไม่ง่าย ก็ตัดประเด็นเรื่องการ speculate เงินทองคำในระยะสั้นไปเลยนะครับ
อืม
แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าจีนเองก็ไม่ใช่เป็นคน consumer ทั้งโลก นะครับเป็นหนึ่งใน consumer ที่สำคัญ แต่ถามว่าสำคัญขนาดไหนเขาเป็นเบอร์หนึ่งครับ คุณกีตาร์ ก็คือปีนี้ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดคือเขามี consumption ประมาณ 600 ตัน นะครับก็ถือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
อยากให้ชวนคิดแล้วก็ผมเองก็มองในฐานะผู้ค้าทองก็คือว่า ถ้า จีนจะประกาศตรงนี้ในเชิงนโยบายเนี่ยผมว่า เขาคงต้องผ่านด่านมาเยอะเนาะไม่ใช่อยู่ๆดีๆแบบทรัมป์ก็คิดอะไรก็ประกาศไปเลย 100% 200% จีนคนละแบบครับจีนนี่ ระมัดระวังแล้วก็แต่ละก้าวเนี่ยต้องมี agenda แน่นอน ถามว่า agenda ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบอะไร ก็กระทบคอน sumer รายย่อยยังไง ถามว่าจีนได้บล็อก ให้คนไม่ลงทุนในทองคำไหมไม่ได้บล็อก แต่กำลังบล็อกคน speculate มากกว่า แล้วเมื่อทอง speculate ทองคำเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ชอบทอง แล้วถ้าเกิดเขาต้องการโปรโมท หรือต้องการให้มันมีความสุขภาพของ เศรษฐกิจจีนให้มั่นคงแข็งแรงขึ้นเนี่ย ตอนนี้มีฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์มันก็ ชัดเจนแล้วนะครับคนก็ไปในส่วนนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วยังมีทองคำอีกผมเชื่อว่าก็บล็อกไม่ให้คนเอาเงินในกระเป๋าเนี่ยไปซื้อทอง ซึ่งเก็บเฉยๆไม่ได้
ค่ะ
circulation ในตลาด ผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็นความฉลาดของนโยบายของจีนเหมือนกันว่า consumer spending เนี่ยถ้าคุณมี
ค่ะ
spending เรื่องทองเยอะขนาดนั้นซึ่งเขาบริโภคเยอะจริงนะเมืองไทยไม่ที่จีนเนี่ยเยอะจริงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริง แล้วเขาเอาเงินในส่วนนั้นเนี่ยเข้ามาใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมีเงินเหลือในการ consider เรื่องอื่น ในการไปซื้อสินค้าไฮเทคในการไปซื้อ
ค่ะ
สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจจีนก็ได้ประโยชน์มีเงินเหลือเที่ยวก็ได้ประโยชน์ดีกว่าเก็บ store เฉยๆไว้แบบนั้นนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นความฉลาดของเขา แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ด้วยนโยบายแบบนี้จะเป็นนโยบายระยะยาวไหม แต่ผมว่าถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คงไม่จบในเวลาอันสั้น นั่นหมายความว่า Impact ของนักเก็งกำไรจากฝั่งจีนน่าจะลดลง แต่ถ้าไปดูในรายละเอียดครับ สิ่งที่ได้ไม่กระทบเลยนะครับก็คือถ้าคุณไป speculate ใน physical เนี่ย ไม่ว่าคุณซื้อ gold coin gold bullion ในร้านค้าทองโดน แต่ถ้าเกิดคุณยังอยู่ในเซี่ยงไฮ้ Exchange อยู่ในตลาดที่เป็นสากลไม่โดนหมายถึงว่าก็แบ่งชัดเจนว่าถ้าคุณอยากเก็งกำไร โดยไม่มีคุณต้องการ leverage หรืออะไรต่างคุณก็ไปอยู่ในตลาด exchange สิ ไม่ผิด คือชัดเจนว่าคุณไม่ต้องมีต้นทุนตรงนี้
ค่ะ
แต่ก่อนเขาคิดว่าเออไม่แปลกถ้าคุณฉันมีเงินเยอะฉันก็ไป speculate ใน bullion แล้วเขาได้ความมั่นคงในแง่ของการถือ physical แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่านั้นคุณแยกดีกว่า ใครไปเก็งกำไรก็ไปอยู่ในตลาดตรงนี้ คุณต้องการที่จะมี wealth ตัวเองในแง่ personal wealth ที่ store ได้ คุณก็มาซื้อทองคำแท่งสิ แต่คุณต้องแลกเปลี่ยนด้วย VAT 13%นะ ซึ่ง 13%เนี่ย in the long term ก็เห็นมาแล้วไง ปีที่แล้วก็ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไง <laughs> ใช่ไหมฮะ แล้วก็ยังมีอะไรที่เป็น long ที่จะมันสามารถ run through ได้ ผมว่าตรงนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็ต้องสังเกตดูนะว่าสิ่งที่เขาประกาศณวันที่ทองลงมาแล้วนะ หมายความว่ายังไงการที่ทองลงมาแล้วเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าลงมาประมาณสัก 10%เหมือนกัน ก็หมายถึงว่าถ้าคุณจะจ่ายณราคาวันนี้เนี่ยมันก็คือจ่ายใกล้ๆ new high นั่นแหละไม่ใช่เป็นราคาที่คุณไม่เคยเห็นนะ
ค่ะ
<laughs> ก็คือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะสูงกว่าเดิมนิดหน่อย อีกส่วนหนึ่งคือการจ่ายตรงนี้ไปก็เหมือนกับว่าจ่ายให้กับรัฐบาล เพราะว่าจีนเองก็อาจจะมีเหมือนกับมีความรู้สึกส่วนตัวว่าการจ่ายตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ก็จ่ายให้รัฐบาลเข้าไปใช้จ่ายเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคครับ
ถ้าอ่านแบบที่คุณบุญเลิศวิเคราะห์มานี่ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวเลยนะคะ คือสกัดการเก็งกำไร
<laughs>
ให้เม็ดเงินนั้นโยกมาจับจ่ายใช้สอยในการอุปโภคบริโภคที่รัฐบาลอยากกระตุ้นนะคะ ขณะเดียวกันคนที่จ่าย VAT เนี่ยก็ได้ทำรายได้เข้ารัฐด้วยนะคะ ยิงปืนนัดเดียว
ถูก ครับครับ
ได้นก3 ตัว
ครับ
ค่ะ
<laughs>
แต่ทีนี้ส่วนที่น่าคิดก็คือแสดงว่าทางการจีนเขาก็ต้องมองเห็นความ FOMO หรือว่าการเก็งกำไรแบบ
อืม
โกรัชในเวอร์ชันจีนมากอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะถึงน่าจะตัดสินใจใช้ยุทธศาสตร์
ก็เป็นเหมือนกับเป็น warning เหมือนกันนะ เพราะว่าผมว่าคนกำหนดนโยบายก็มีความห่วงประชาชนของเขา คือถามว่าบางคนบอก bubble ไม่ bubble บางคนยังหรอกยังมันมีเหตุผลนะมีปัจจัยพื้นฐานนะก็จริง แต่ถ้าเกิดเราตัดทุกอย่างออกมองเฉพาะราคาเนี่ยที่มัน spike แล้วมีความชันขนาดนี้มันเป็นอาการ bubble จริงเรียกว่าอาการแล้วกัน แล้วการอาการ
ค่ะ
bubble แบบนี้เนี่ยแน่นอนคนบอกว่าลงมา 10%เป็น healthy correction แต่เห็นไหมมันก็คือลงนั่นแหละใช่ไหมครับ แล้วก็การ correction ตรงนี้ก็ต้องมีการปรับฐานในระยะหนึ่งทีเดียว ขึ้นอยู่กับการ
ค่ะ
sideway ตรงนี้มันจะ correction ลงไประดับไหน สิ่งหนึ่งที่เป็น barrier ตอนนี้ก็คือจิตวิทยาที่ 4,000 เหรียญ แล้วทุกคนเพราะว่าทุกค่ายเนี่ยก็จะมองตัวเลขใกล้กันนะครับ
ค่ะ
ก็มองที่ ทีละ100เหรียญก็ได้หรืออาจจะมองไปไกลนิดหนึ่งก็คือ 3,800 เหรียญ มีตัว support ในแง่ของเทคนิคในแง่ของเส้น
ค่ะ
Fibo ในแง่ของRSI หลายตัวนะครับมองว่าจุดที่สามารถทองไปได้ไกลมันไปได้ไกลถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดไปถึง ground floor จริงๆเนี่ยมันอาจจะไปไกลถึงขนาดไปใกล้ๆ 3,500 เหรียญด้วยซ้ำแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เวลาแต่เนื่องจากเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับเวลากับราคาที่ลงมาเนี่ย ในทุกๆ 10% เนี่ยต้องใช้เวลา แมตช์แรกหลังจากไปทำ new high ใช้เวลาแค่ระดับ week 10% ถ้าจะลงไปอีก 10% เนี่ยไม่ใช่ week แล้วครับเป็นระดับมันแน่นอน นะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เรื่อง panic จบไปแล้ว panic sell จบไปแล้วแล้วก็การที่ทองสามารถ
อืม
sideway ที่4,000เหรียญก็ได้ proof แล้วว่าเรื่อง panic แมตช์แรกจบไปแล้วจริงๆ แต่ถ้าเกิดบอกว่าจะมีแมตช์2เนี่ย อีกสัก 10% เนี่ยนะครับคำว่า 10% ในแง่ตัวเลข 4,000 ก็คือ 400 เหรียญ จาก 400 เหรียญมาก็เห็นตัวเลขประมาณ 3,600 เหรียญถึงประมาณ 3,700 เหรียญเนี่ย มันต้องเป็นระดับเดือนถ้าจะ correction เป็นจุดนั้น แต่ความเชื่อเรียกว่าความเชื่อนักวิเคราะห์ส่วนรวม กับปัจจัยที่แวดล้อมอยู่ในการที่ทำทองขึ้นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย หลายๆค่ายเองก็ไม่ได้มองว่าจะไปได้ไกลอีก 10% ณ ปัจจุบันนี้ก่อนสิ้นปี แล้วก็จะมี greeting season อีกที่คนต้องบริโภคทองในช่วงปลายปีอีกนะครับ ก็มีความเชื่อมั่นว่าอาจจะไม่ลงไปลึกขนาดนั้น แต่สิ่งที่เป็นไปได้จริงๆเนี่ยก็คือตัวเลขที่เราเห็นในไทยบาทโกเมืองไทยเนี่ย ที่ต่ำกว่า 60,000 เป็นไปได้ แต่จะไปไกลถึงขนาด
ค่ะ
58,000 ไหม อีกล็อกหนึ่งไหมก็ยังไม่เห็นณตอนนี้นะครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้าเราประมวลสิ่งที่คุยกันมาตลอดรายการนะคะทั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น status ปัจจุบันของทองแล้วก็ภาพของการปรับฐานรวมไปถึงแนวโน้มที่ยังเหลือในช่วงของปีนี้อีกประมาณ เดือนเศษๆนะคะคุณบุญเลิศแล้วก็ทาง Osiris มีคำแนะนำกับนักลงทุนยังไงคะมีนักลงทุนมาถามเยอะเลยนะคะว่าถ้าจะซื้อราคาตอนนี้เหมาะสมหรือเปล่านะคะควรจะ plan ยังไงคะในการที่อยากจะซื้อทองคำ
ผมมักมีคำแนะนำว่า ในรอบที่แล้วเนี่ย คนไม่กล้าซื้อ นะเพราะว่ามองว่าทองไปไกลมากไม่กล้าซื้อตั้งแต่ราคาไหน ตั้งแต่เบรก 50,000 แล้วครับ 55,000 60,000 ไป6ใกล้ๆ 65,000 คน คือถ้าเป็นคนใกล้ชิดผมก็ โดนไปเยอะแล้วครับเพราะว่าเราก็เบรกตลอดนะฮะส่วนตัวแล้วก็เบรกไปเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าเกิดบอกว่า ถ้าคุณลงมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยไม้แรกที่ซื้อตรงนี้ผมถือว่าซื้อได้เลย เพียงแต่ว่าไม้นั้นเนี่ยอย่าเต็มไม้แล้วกัน
ค่ะ
มันก็จะมีคำว่า 20% 1 ใน 5 1 ใน 4 1 ใน 3 อีเวน 1 ใน 2 สัดส่วนตรงนี้ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นกับการลงทุนที่เรา define กันนั่นแหละว่า ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนมองยาวหน่อยก็มีไม้หลายไม้หน่อยได้ ไม่ต้องรีบซื้อใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านเองนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดผมว่า 1 ใน5เนี่ย20% ณ ราคาตรงนี้ โอเคเลย ไม่น่าเกลียดเลย ผมไม่ได้หมายถึงว่าซื้อวันนี้เดี๋ยวนี้นะ ผมว่าในเลเวล 4,000 บวกลบ อีเวนต์ประมาณบวกลบ 50 เหรียญเนี่ยคุณเข้าตลาดได้
ค่ะ
คือ 4,050 เหรียญเนี่ย ถ้าคุณมองว่ายืน 4,000 ได้คุณ follow through ก็ทำได้ในแง่ของกลยุทธ์ใช่ไหมครับ หรือคุณรอ correction มาในจุดที่เป็นฐานในรอบนี้เนี่ยลงไปที่ 4,900 การที่อยู่ 4,950 หรือ 4,900 เหรียญ
ค่ะ 9
ผมว่า
ค่ะ
ถูกต้องฮะก็น่าจะซื้อได้นะครับผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองยาวจริงๆเนี่ยถ้าคุณสามารถอดทนได้เนี่ย มันก็มี calendar ที่เราว่าซื้อต้นปี นะครับ เราพิสูจมาประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อต้นปีมีจุดออก แน่นอน
ค่ะ
ในระหว่างปีหมายถึงว่ามันจะมี correction ตอนต้นปีมันจะมีเหมือนกับว่า
ค่ะ
มันถ้าเกิดเหมือนว่าราคามันเริ่มต้นจากต้นปีเป็น low สุดเนี่ยมันก็มีแรลลี่ตั้งแต่ต้นปีไปไกลได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำเหมือนกันว่าการซื้อต้นปีก็เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง โดยไม่ขึ้นกับราคา <laughs> ครับ
น่าสนใจมากค่ะ มี timing ที่เป็นเชิงสถิตินะคะ อย่างเช่นถ้าปีนี้ซื้อต้นปีนะคะ spot ก็ได้ตรง 2,600 เลยนะคะ คือมาถึงปัจจุบันก็ 4,000 กว่า
ใช่ใช่
ซื้อทองไทยก็ ยังได้เห็นระดับ 40,000 ใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะคะทีนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่
ส่วนที่เป็น downside ค่ะ คุณบุญเลิศคะ ในจังหวะที่ correction ลงมานะคะ ก็มักจะมีความกลัวว่าจะลงแรงแล้วก็ลงนานนะคะ ลงแรงไหมคุณบุญเลิศได้แตะไปแล้วนะคะ แต่ว่าลงนานหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนจะกลัวเหมือนกันนะคะ กลัวไปซื้อนะคะ แล้วก็เงินก็จะจมไปยาวนะคะ มันมีไซเคิลที่เคยลงแรงแล้วก็ลงนานอยู่ 2-3 รอบเหมือนกันในอดีตนะคะ คุณบุญเลิศมอง downside แล้วก็ความลงนานของทองคำรอบนี้ยังไงบ้างคะ
กลับมาประเด็นเรื่อง store value นะครับ ขออนุญาตเน้นตัวนี้นะครับ เรื่อง store value เนี่ยผมมองว่า ด้วยวิธีคิดกับคนที่ซื้อจริงๆเนี่ยที่เป็นสถาบันอย่างแบงก์ชาติเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีการหยุดซื้อ นะครับหรืออาจจะไม่มีนโยบายที่จะขายทอง ใน เรียกว่าท้องพระคลังออกนะครับ อย่างน้อยสุด
ค่ะ
3-5 ปีข้างหน้า ด้วยสถานการณ์ด้วยการที่โลกแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้นะครับ เรื่องกระแส globalization ที่โดนแตกย่อยออกไปนะครับ ประเด็นก็คือว่า trend in the long term trend เนี่ยไม่ได้มองเห็นว่าทองเนี่ยจะมี downside risk ขนาดนั้นนะครับ หมายอีกอย่างหนึ่งถ้ามามองดู ในแง่ของราคาแง่ของ technical driven เนี่ยถ้าเราปัจจัยทุกตัวออกไปแล้วเนี่ย เราบอกได้เลยว่าณปัจจุบันนี้ถ้าบอกลึกลึกสุดใจจริงๆเนี่ย <laughs> มันมี room พอที่จะไป ใกล้ๆ 3,000 ไหม นะครับ ไปได้ครับ แต่เรื่อง timing อย่างคุณกีตาร์พูดถึง ยกตัวอย่างเช่นที่เราเกริ่นมาว่าถ้าเรื่องภาษีทรัมป์จบล่ะ แล้วถ้าเรื่อง trade war ที่ มี timing ว่าอาจจะไปเจอกันเดือนเมษาคุณสี จะเจอคุณทรัมป์อีกเดือนเมษา แล้วมี positive outcome ออกมาจาก meeting ตรงนั้น แล้วเรื่องสงครามที่อยู่background ไกลๆ นะครับ ตอนนี้เริ่มไกลแล้วก็คือ รัสเซียยูเครน หรือทางภูมิภาคอื่นเนี่ย cool down ลง แล้วไม่เพียง cool down อาจจะเกิดสันติภาพจริงๆเนี่ย บทบาทเรื่อง safe haven เองเนี่ยก็จะหายไป ทุกคนก็จะกลับมาสู่พื้นฐานความเป็นจริงว่าตกลง ปัจจัยพื้นฐานทองคืออะไร ผมกำลังหมายถึงว่าด้วยราคา driven แบบนี้เนี่ย ผมนึกภาพย้อนไปที่ Bitcoin ครับว่า บางทีเรามองมูลค่า Bitcoin เนี่ยมันไม่น่าจะมีมูลค่าเยอะขนาดเป็นแสนเหรียญได้ แต่ด้วยสิ่งที่ยอมรับ ของโลกยอมรับในสังคมต่างๆเนี่ย ทองคำก็สามารถที่จะมี value ตรงนั้นได้ แม้ถ้าไม่มี physical value ก็ตามนะครับ ผมว่าด้วยบทบาทของทองคำปัจจุบันเนี่ย ส่วนหนึ่งไม่ว่า มากหรือน้อยก็ตามเนี่ยคนให้ value ทางจิตใจเยอะ คือไม่ได้ให้ value ในเชิงที่เป็น physical จริงๆ มันมี value ที่เป็นนามธรรม เรียกว่าอย่างนั้นแล้วกัน ที่ตอบโจทย์ว่าเรื่อง store value ตัวนี้ ทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่คนยอมรับในอนาคต ทัศนคติในเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับทองคำเนี่ยคน โอเค นะครับหมายก็ผมมองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย downside risk ของทองยังต่ำอยู่ นะครับ แล้วก็ถ้ามองตัวเลขที่มีความเป็นจริงจริงเนี่ย
ค่ะ
การคาดหวังที่ดีที่สุดได้เนี่ยคือ 3,500 เหรียญ นะครับ
ค่ะ
คาดหวังที่แบบเหมือนกับว่าไปได้ไกลสุดเนี่ยจริงๆเนี่ย คือตัวเลขที่ 3,000 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ในระหว่าง 3,500 ถึง 3,000 เหรียญเนี่ยขออนุญาตพูดว่าเราควรจะดูทุกๆ100เหรียญ นะครับ
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้ด้วยตัว metric ของราคาทองเนี่ย เรามองทุก100เหรียญ ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจุดที่ว่าเป็น 4,000 เหรียญเนี่ย คุณจะมองยังไงก็ตามเนี่ยด้วย metric ของมันเนี่ยคุณสามารถมองทีละ 100 เหรียญได้ สอดคล้องกับอะไร
ค่ะ
สอดคล้องกับ volatility ของตลาดนะครับ volatility ของตลาดปัจจุบันเนี่ยในช่วงที่ hot hot เนี่ยเราเห็นว่า บวกลบแต่ละวันเนี่ย100 เหรียญปกติแล้ว
ค่ะ
นะครับ 80 เหรียญถึง 100 เหรียญเนี่ยเป็นเรื่อง ธรรมดามากที่เกิดขึ้นได้ แล้วปัจจุบันนี้มัน cool down ลงมาระดับที่ประมาณสัก 50-60 เหรียญ ด้วย spread ที่เกิดขึ้นด้วยมูลค่าทองที่สูงขึ้น percentage ของทองในการแกว่งในแต่ละตัวนะครับอยู่ที่ 50 ถึง 100 เหรียญหมายความว่าไง ถ้าคุณพูดถึง 500 เหรียญเนี่ยมันคือ 5 ครั้งนั่นเอง นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะมองราคาทองที่เป็นจริงจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็กำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยแน่นอนคนลงทุนเนี่ยอยากซื้อราคาถูกที่สุด
ค่ะ
ก็จะถามคำถามว่าตกลงมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าผมก็จะอยากให้บทเรียนว่าตอนนี้มัน uptrend อยู่ มันไม่ได้บอกว่าเป็น downtrend เพราะฉะนั้นการ uptrend เนี่ย buy on dip แน่นอนในแง่ strategy ขึ้นอยู่กับ buy on dip ตรงนี้คุณจะ
อืม
buy on dip ได้แค่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็สัดส่วนอย่างไรนะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าเมื่อ dip มาแล้วถึง 4,000 เหรียญ1ไม้ไปก่อน นะครับ
ค่ะ
ทุกๆ 100 เหรียญในระยะสั้นๆ ผมว่าคุณตัดสินใจได้เลยณตอนนี้นะครับ เช่นเดียวกัน 100 เหรียญไม่ได้หมายความว่าขาลงอย่างเดียวนะ เป็นผู้ซื้อนะครับนี่ผ่านต่อให้เป็นขาขึ้นทุก
ค่ะ
100 เหรียญคุณก็พิจารณาสะสมทองได้นะ แต่ตอนนี้ประเด็นคือคุณต้องหาฐานที่ดีที่สุด ฐานแรกคือ 4,000 เหรียญระดับ
ค่ะ
1,000 เหรียญเนี่ย 4,000 ตอบโจทย์แล้วมาลงมาประมาณ
ค่ะ
4-500 เหรียญแล้วนะครับ
ค่ะ
ฐานต่อไปที่คุณต้อง consider จริงๆเนี่ยก็คือ 3,500 เหรียญนะครับ
ค่ะ ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็เป็น strategy ที่น่าจะทำให้วางแผนได้ดีนะคะหาจุดที่เป็นจุดเหมาะสมก่อนแล้วค่อยๆปรับ position นะคะทุกการเปลี่ยนแปลงที่มีระดับ level สำคัญนะคะ
Follow the money.